โอ้ยเฮียเดี๋ยวออกเดี๋ยวชิปการ์ดจะวับออกแม่งโดนมีขี้นี่ใบอยู่โอเพย์จ้าชิปชิปคัดหน่อยชิปคัดหน่อยกูอยากจะเซฟยูทูบมานานแล้วกูอยากจะเซฟยูทูบมานานแล้วไงโคตรเลย คะได้ร้อยเรียใครอะได้กูัวได้เลยไ้องูตรกัวสูตเียบเรอยากคัเลยรไอ้ีุเรียใ่หมเรกว่าไอ้เรียบไอ้เรี้รยบอ่นี่น่รักเป็นฟอกอะที่เปบอกอะทสี่คนอหะยัดเข้าปากมุงนอเปไรอ่่โบนักกีาอันนี้อันนี้กูรับผิดจริงเ็ทั้งมดตมึงไม่ตายยเงยบมันยำ ไอ้เดียวไอ้เดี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 ไอ้เดียวไอ้ไอ้เดียวไอ้เดไอ้เดียวไอ้เดีไอ้เดียวไอ้เดไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้เดไอ้เดียวไอ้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 เไอ้เด้อ้เด้วเว้ยไอ้เียวไอ้อ้ียอยวไอ้เอ้เเดียยวไอ้เดีย้เดียวไอ้เดไอ้